นะนี่ไงนี่ไง เป็นไงเราบอกแล้วบอกแล้ว
เย้
อย่ากินของมั่วไอ้เหี้ย
เอ้ยจะโดนบ้างไหม
ไม่อะไม่เราไม่อยากโดนนะนะนายโดนคนเดียวก็พอละและนี่ครับคือการที่เขาไปลบหลู่ฮีโร่ไบเออใน อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วเขาลบหลู่ฮีโร่ไบไว้เยอะโอ้โห โอ้ไม่นี่เต้นผับอ่าน่าดีนะ เอ้ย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 เหี้ยอ๋อ โอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ shit โอ้ shit โอ้เลย shit โอ้ดาบลอยได้ครับล่องหุ่นด้วยล่องหุ่นด้วยเออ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  พอครับพอแล้ว แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่คือนี่คือคำสั่งใหม่นะ
คำสั่งใหม่ทำไมมันต้องมาลองใน อี พี นี้ด้วยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ โซนิกโซนิกโซนิก โอ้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 เอ้ยเอ้ยไม่ออกเฮ้ยกลับเข้าบ้านไม่ได้กลับเข้าบ้านได้กลับ โอ้
โอ้โห
โอ้
ไอ้น้องกินนม
โอ้โอ้เอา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  โอ้
ไอ้กินนมเราจะได้แข็งแรง
เออ เอาเอานมมาเอานมมา โอ้ โอ้นมนมโอ้โหขนาดเก็บนมไม่ยังเก็บโคตรลำบากเลย
เออเราคำสั่งใหม่เยอะ
แข็งใจไว้เดมดื่มนมก่อน โอ้ย โอ้ย โอเคไป เฮ้ย แอดไลน์เรากินวันเสาร์อยู่ไหนวะเออ โอ้
คำสั่ง
ไม่ ร้านที่กูกินวันเสาร์ พี่ไอ้รู้สึกเหมือนกันไหมว่า
รู้สึกแล้ว เอาเมาเอากินอะไรก็ไป
โอ้เมาเมา เมาถั่วเมาถั่ว ชี้นิ้วขึ้นฟ้า
ด้วยด้วย
โอ้ แม่งเมาตายอ่ะ ว่าไอ้เหี้ย นี่เราเมาใช่ไหมเราเลยเห็นมันระเบิดนะเมื่อกี้ไอ้ตัวเขียวๆนะ สงสัยเอ้ยหายเมาแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วซ่อมซ่อมซ่อมไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ได้ถ่าย อี พี ต่อไปเลยแม่งเจ๊งเลย โอ้
ใหญ่ไหม
ย
มาลองคำสั่งกันดีกว่ามามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติตั้งสติคุณนึกสภาพ โอ้โอ้ พระเจ้ากูมานี่ได้ไงเนี่ย
นี่คือวิ่งเลเวลร้อย วิ่งเลเวลร้อยนะครับ ถ้าคุณอยากทำนี้ก็พิมพ์คำสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟเฟกชื่อคน ตามด้วยไปเพจไอดีของ เอ่อเพจไอดีของอันนี้หนึ่งอย่างเช่นหนึ่งก็คือ speed สิบนี่คือเวลาเวลาหนึ่งร้อยคือเลเวลของไอ้นั่น
ยอ
เอ้ยวิ่งไปไหนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งสุดก่อนแล้วโอ้ตกแมปโอ้ โอ้โอ้ยได้ไข่ด้วย
เต็มโดดโดด
โอ้ย พี่ไอ้
หา แป๊บนึงหาทางโดดไม่เจอ
เดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้พี่ใส่อะไรเนี่ย
ใส่ไปก่อน
โอ้ยแม่งขาแข็งเดินไม่ได้อ๋อ
<laughs> ตาย
เออ
คิวให้
เออ แหลกแหลกแหลก
ไหนลองโดดดิ
ฮะ ประตูไม่เปิด
ไหนลองโดดดิ
อะไรนะ เดี๋ยวดิใจเย็น ประตูมันเปิดไม่ได้เลยอะ เปิดดิครับ เออเปิดแล้วเว้ยเอา เอาพี่ไอ้ปะ เอาพี่ไอ้วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้เรามา
กระโดดกันดีกว่า
ทดสอบ ประสิทธิภาพ ไปเลยครับ
กระโดด
อ้าวไม่ขึ้น อ้าว
เอ้ยเอ้ย
เฟลเฟลโดนไม่ขึ้นเอาใหม่ใส่ใหม่ดิใส่ใหม่ดิ
ใส่ไปสูงไปมั้งเอาไปสักสองร้อยห้าสิบให้
เออใส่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 ลองใส่ดู ใส่เองเนี่ย
เอ้ยเอ้ยสองร้อยห้าสิบ
What
เอ้ยเดี๋ยวเราเราสองร้อยห้าสิบมา
ป่ะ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 ใส่หน่อยใส่หน่อย
ทำไงนะ
อืม
ไอ้เราสองร้อยห้าสิบดิ
ป่ะไปครับสามสองหนึ่ง
โดนเลยโดนเลย โดนได้สองร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่ะ เอ้ยโดดไม่ขึ้น
โดนไม่ขึ้น สองร้อยห้าสิบโดนไม่ขึ้นเลย
โดดไม่ขึ้น <laughs> นิ่งเลยเหี้ย เอ้ยเอ้ยโดดขึ้นแล้วโดดขึ้นแล้วไอ้
ไหนเอาสัก ร้อยห้าสิบดิอ่ะไหนเดี๋ยวกดไปดิ
เท่าไหร่ วันนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพการกระโดดของรองเท้าใหม่กันนะครับ อ้าว
ไม่ขึ้น
ไม่โดน
ไม่โดดดิ
ฮะ
โดนมาโดนมา
มา วันนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพกัน โอ้ คุณเห็นหำผมไหม
อ้า
โอ้ โอ้ จุก
อะไรอะ
จุกเลยทีเดียว
อ้าสองร้อยสิบตัวก็ขึ้นเลยปิดปิด